โรงเรียนบ้านวังประโด ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน นายไพฑูรย์ จันทนาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังประโด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านวังประโด มีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรแก่นักเรียนในเขตพื้นที่บริการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน เปิดทำการเรียนการสอน สาม ระดับ คือระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รวม สิบเอ็ด ห้องเรียน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบสี่ คน บุคลากร สอง คน รวม สิบเจ็ด คน องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการประชุมวางแผน พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา รวมไปถึงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นอกจากนั้นยังมีการส่งเสริม สนับสนุนในการพัฒนา และนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งมีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี อีกทั้งบริหารกิจการผู้เรียน และบริหารการส่งเสริมพัฒนาทักษะทางวิชาชีพ ร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพมหาสารคาม นอกจากนั้นยังมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยให้คุณครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน มีการพัฒนาอาคารสถานที่ ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนบ้านวังประโด ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร พร้อมทั้งส่งเสริมนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาต่อไป ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยร่วมมือกับวิทยาลัยการอาชีพมหาสารคาม เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับผู้เรียน และมีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา รวมไปถึงให้บริการแก่ชุมชน โดยการเข้าร่วมประชุม หารือ ให้ความร่วมมือกับชุมชนด้วยดี ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ เหมาะสมกับสมรรถนะวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา องค์ประกอบที่ หนึ่ง ตอนที่ สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้ระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะทางวิชาชีพและการมีงานทำ บนพื้นฐานการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น รู้จักการใช้เทคโนโลยี วิธีการดำเนินการ หนึ่ง ประชุมวางแผน สอง ดำเนินงาน สาม ตรวจสอบ สี่ ปรับปรุงแก้ไข ในส่วนของผลลัพธ์การบริหารคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง ผู้เรียนเกิดทักษะอาชีพ แบบประเมินองค์ประกอบที่ สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา มีการบริหารจัดการงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตรงตามตัวชี้วัดที่ต้องการ ผลงานที่เกิดกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่งเสริมให้ผู้เรียนและครูเข้าร่วมกันนำเสนอผลงานต่างๆ อาทิเช่น ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ภายใต้หัวข้อเยาวชนตื่นรู้ สู้โกง ระดับประถมศึกษา ได้รับการประเมินคุณภาพผลงานดีมาก นอกจากนั้น โรงเรียนบ้านวังประโด ยังได้รับรางวัลเหรียญทอง ในการประกวดสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และโรงเรียนบ้านวังประโด ได้รับรางวัลลำดับ สี่ เกียรติบัตรดีเด่น ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ในการคัดเลือกสถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนและครู พัฒนาทักษะด้านต่างๆ นำไปสู่การแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติ